เช้ามืดของวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ สี่ ลาดตระเวนเฝ้าตรวจ ช่องทาง ท่าข้าม บ้านขอบด้ง ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ตรวจพบแสงไฟจากกลุ่มบุคคลต้องสงสัย เดินลัดเลาะมาตามเส้นทางในภูมิประเทศ จากการตรวจค้นสามารถจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมือง โดยผิดกฎหมายจำนวน สิบห้า คน หน่วยได้ดำเนินการบันทึกประวัติ ตรวจวัดอุณหภูมิ และตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งทั้งหมดมีผลตรวจเป็นลบ จึงได้ทำการควบคุมตัวทั้งหมดส่งให้กับพนักงานสืบสวนสถานีภูธรฝาง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป